พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบสองวรรคที่ห้าชื่อจุลยมกวรรค คือวรรคที่มีสูตรคู่ขนาดเล็กมีสิบสูตร พระสูตรที่สี่สิบเอ็ด สาเลยกสูตร สูตรว่าด้วยพราหมณ์คฤหบดีชาวบ้านสาละ พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล เสด็จแวะพักณหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อสาละ พวกพราหมณ์คฤหบดีชาวบ้านสาละ หรือสาเลยกะ ได้ยินกิตติศัพท์ก็พากันไปเฝ้ากราบทูลถามถึงเหตุปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกตายแล้วเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก และสัตว์บางพวกตายแล้วเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตรัสตอบว่า พวกที่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเพราะประพฤติอธรรมเพราะประพฤติไม่เหมาะสม ส่วนพวกที่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะประพฤติธรรมเพราะประพฤติสม่ำเสมอ ทรงขยายความแห่งคำว่าประพฤติธรรมประพฤติไม่สม่ำเสมอ โดยแจกออกเป็นทางกายสามทางวาจาสี่ทางใจสาม ทุจริตสามซึ่งแจกออกเป็นสิบอย่างเรียกอกุศลกรรมบทหรือทางแห่งอกุศล ซึ่งเป็นเหตุให้เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ทรงขยายความแห่งคำว่าประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอ โดยแยกออกเป็นทางกายสามทางวาจาสี่ทางใจสาม สุจริตสามซึ่งแจกออกเป็นสิบอย่างเรียกกุศลกรรมบทหรือทางแห่งกุศล ซึ่งเป็นเหตุให้เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ทรงแสดงว่าผู้ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอหวังจะเข้าถึงฐานะใดๆได้แก่ กษัตริย์มหาศาลพราหมณ์มหาศาลคฤหบดีมหาศาล เทพชั้นจาตุมหาราชชั้นดาวดึงส์ชั้นยามะชั้นดุสิตชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมิตวสวัตตี เทพพวกอาภะมีแสงสว่าง พวกปริตตภะ พวกอัปปมานาภะ พวกปริตตาภะพวกอภัสระ พวกปริตตสุภะ อัปปมาณสุภะ พวกสุกินหกะ พวกเวหพละพวกอวิหะ พวกอตัปปะ พวกสุทัสสะ พวกสุทัสสี พวกอากานิทกะ พวกอากาสานัญจายตนะ พวกวิญญาณัญจายตนะ พวกอากินจัญญายตนะ พวกเนวสัญญานาสัญญายตนะ หรือหวังทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะอยู่ในปัจจุบัน ก็มีฐานะที่เป็นไปได้เพราะผู้นั้นประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอ พราหมณ์คฤหบดีชาวบ้านสาละเลื่อมใสพระธรรมเทศนาแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต หมายเหตุ ในพระสูตรนี้มีปัญหาเรื่องศัพท์อยู่หลายแห่ง หนึ่ง คำว่าสุจริตทุจริตกุศลกรรมบทอกุศลกรรมบท แจกออกเป็นอะไรบ้าง ควรดูหนังสือนวโกวาท สอง คำว่ามหาศาลที่นำมาต่อท้ายกษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีความหมายว่ามีทรัพย์มาก สาม เทพชั้นจาตุมหาราชถึงชั้นปรนิมิตวสวัตตีรวมหกชั้น เรียกว่าสวรรค์ชั้นกามาวจร คือยังอยู่ในชั้นกาม ควรดูคำอธิบายในหนังสือธรรมวิภาคปริเฉทที่สอง ส่วนลำดับเทพชั้นพรหมที่กล่าวถึงในที่นี้ต่างจากที่กล่าวไว้ในที่อื่นเล็กน้อยเพื่อสะดวกแก่การเทียบเคียง ขอกล่าวถึงเทพชั้นพรหมที่ปรากฏในคำอธิบายของอรรถกถาทั่วไป คือชั้นรูปพรหม พรหมมีรูปมีสิบหกชั้น คือหนึ่งพรหมปาริสัชชะ สองพรหมปุโรหิต สามมหาพรหม สามพวกนี้เป็นพวกได้ฌานที่หนึ่ง สี่ปริตตาภะ ห้าอัปปมานาภะ หกอภัสระ สามพวกนี้เป็นพวกได้ฌานที่สองและที่สาม เจ็ดปริตตสุภะ แปดอัปปมาณสุภะ เก้าสุภกิณหะ สามพวกนี้เป็นพวกได้ฌานที่สี่ สิบเวหพละ พวกนี้บำเพ็ญฌานที่ห้าฌานนี้แยกออกไปจากฌานที่สี่จัดตามวิธีของอภิธรรม สิบเอ็ด อสัญญีสัตว์เป็นพรหมที่มาจากพวกเดรัจฉีที่บำเพ็ญฌานที่ห้านั่นแหละแต่นายหรือรังเกียจจิตใจจึงเป็นพวกมีแต่รูปไม่มีนาม สิบสองอวิหะ สิบสามอตัปปะ สิบสี่สุทัสสะ สิบห้าสุทัสสี สิบหกอากนิฏฐะ ห้าประเภทนี้เป็นชั้นสุทธาวาสเป็นที่อยู่โดยเฉพาะของพระอนาคามี คือพระอริยบุคคลรองลงมาจากพระอรหันต์ ส่วนอรูปประพรหมคือพรหมไม่มีรูปสี่ชั้น คือหนึ่ง อากาสานัญจายตนะ สอง วิญญาณัญจายตนะ สาม อากินจัญญายตนะ สี่ เนวสัญญานาสัญญายตนะ รวมทั้งรูปพรหมและอรูปพรหมจึงเป็นยี่สิบเอ็ดชั้น แต่ในพระสูตรนี้คำว่าชั้นพรหมอรรถกถาอธิบายว่า หมายถึงพรหมสามประเภทแรกที่ได้ปฐมฌาน คำว่าเทพพวกอาภะคือมีแสงสว่าง อรรถกถาว่า ไม่ได้หมายความถึงเทพหรือพรหมพวกอื่น หากหมายถึงเทพหรือพรหมอีกสามประเภทถัดไป คือปริตตาภะ อัปปมานาภะ อาภัสระ จึงเท่ากับพวกอาภะเป็นการกล่าวรวมๆ ส่วนปริตตาภะถึงอาภัสระเป็นการขยายความ ในพระสูตรนี้ไม่กล่าวถึงอสัญญีสัตว์เพราะแม้จะเป็นเทพชั้นพรหมแต่ทางพระพุทธศาสนาไม่ยกย่อง จึงเป็นอันว่าเมื่ออธิบายแล้วก็เข้ากันได้กับลำดับในที่อื่น การแสดงหลักฐานเพื่อประดับความรู้ในที่นี้เพียงขั้นตำราไม่ใช่ขั้นวิจารณ์ว่ามีจริงหรือไม่ หรือจะถอดความอย่างไร เพราะจะต้องใช้หน้ากระดาษมาก และได้เขียนวิจารณ์ไว้บ้างแล้วในหนังสือเล่มอื่น เช่นคุณลักษณะพิเศษแห่งพระพุทธศาสนา พระสูตรที่สี่สิบสอง เวรัญชกสูตร สูตรว่าด้วยพราหมณ์คฤหบดีชาวเมืองเวรัญชา พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามตรัสตอบปัญหาของพราหมณ์คฤหบดีชาวเมืองเวรัญชาที่มาถามเช่นเดียวกับสาเลยกสูตร จึงตรัสตอบเช่นเดียวกับสาเลยกสูตร ผลของการแสดงธรรมพราหมณ์คฤหบดีพวกนั้นเลื่อมใสพระธรรมเทศนาแสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต